สวัสดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สู่คู่สู่คน ผู้ติดตามดาวจนสตาร์กับลาวประตูชัยพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อเช้านี่ก็ ดาวจนสตาร์ก็หลุดไปพี่น้องได้สามหลุดอยู่พี่น้องสามเล่า เข้าสองเล่าสามหลุดนะพี่น้องเนาะ เดินเดินไปได้อยู่พี่น้องว่าถึงกับ รับเนาะพี่น้องเนาะเอาไม้มือนี่มาแก่มือพี่น้อง ได้สามหลุดอยู่ก็ถือว่าเดินดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ดาวจนสตาร์กัน แต่เก่าเขาดีดีดีบัดนี้หลุดมาสองมือแล้วพี่น้อง ดาวจนสตาร์หลุดไป ลาวประตูชัย เขาหกอยู่พี่น้องได้สี่หก ลาวสันติภาพ หลุดไป ประชาชนลาวก็หลุดไป ลาวเอกตา เขาลูดหาพี่น้องได้สองเด้งพี่น้องได้หาได้เจ็ดหากับหาหนึ่ง เอามามาเบิ่งของวันที่เจ็ดพี่น้องมานี่ มื้ออื่นเช้า สิเป็นตัวใด มื้อนี้มากเอามาคักๆพี่น้องจัดคักๆแล้วมื้อนี้ จัดเต็มๆเด้อพี่น้องเด้อ ดาวจนสตาร์จับคู่โอ้หลายอย่างวันที่เจ็ดสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จับคู่ เขียนผิดเก้าหกพี่น้อง ไปเขียนหกก่อน เก้าหก เก้าสาม เก้าเจ็ด วิ่ง เก้าเจ็ด วิ่งเก้าเจ็ด คมเก้าเจ็ด ร่องเก้าสามร่องเก้าหก คู่วิ่งเด่นเก้าร่องเจ็ด ลาวประตูชัย ลาวประตูชัย จับคู่ หกศูนย์ หกเก้า หกสาม วิ่ง วิ่งหกสาม หกสามวิ่ง กลมหกสาม ล่องหกเก้าล่องหกศูนย์ คู่วิ่งเด่นสาม เด่นสามล่อง หก ลาวสันติภาพ สันติภาพจับคู่ เจ็ดเก้า เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง วิ่ง วิ่ง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งวิ่ง กลมเจ็ดหนึ่ง ล่องเจ็ดสี่ล่องเก้าเจ็ด คู่วิ่งเด่นเจ็ด ล่องหนึ่ง ลาวประชาชนลาว ประชาชน ลาว ประชาชนลาว จับคู่ แปดเอา ผิดแล้วพี่น้อง ผิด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 เขียนผิด เอาไหม แปดสาม ห้าเก้า ห้าสอง วิ่ง วิ่งหาเก้า หาเก้าวิ่ง กลมหาเก้า ล่องแปดสามล่องหาสอง คู่วิ่งเด่นหาล่องเก้า ลาวเอ็กตา จับคู่ แปดเก้า แปดเก้าแปดห้า สองแปด วิ่ง วิ่งแปดห้า แปดห้าวิ่ง แปดห้าวิ่ง กลมแปดห้า ล่องแปดเก้าล่องสองแปด คู่วิ่งเด่นแปดล่องห้า กลุ่ม กลุ่มบวก หกหก เก้าสามสี่ เก้าสามสี่ เก้า แปดสอง สองสามแปด แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อผู้เขามาทั้ง กลุ่มทั้งไลน์หรือทั้ง YouTube จังได้กะครับแคปหน้าจอไว้ แชร์บอกต่อๆกันไปเด้อพี่น้องเด้อ ผู้เขามาทั้ง YouTube อ่ะผู้เขามาทั้งกลุ่มก็แชร์บอกต่อๆกันไป เขากลุ่มฟรีพี่น้อง บ่ได้เสียเงินบ่คิดค่ากลุ่ม เห็นหลายรายการเบิ่งมัดมือมัดคืนพี่น้องฮอดสี่ทุ่มพี่น้อง ปิดรายการ เขามาแล้วจังสิฮู้จักว่ามีหยังแหน่เด้อพี่น้องเด้อเขามาเขามาบอกกันเขามาหลายๆส่วนกันเขามาพี่น้อง เบิ่งของดีๆเบิ่งเลขหุ่นเก่งๆ มื้อนี้ดาวโจรสตาร์วันที่เจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจับคู่ เก้าหก เก้าสาม เก้าเจ็ด วิ่งเก้าเจ็ด กลมเด่นเก้าเจ็ดล่อง เก้าหกเก้าสาม คู่วิ่งเด่นเก้าล่อง เจ็ด ลาประตูชัยหกศูนย์หกเก้าหกสาม วิ่งหกสามกลมหกสามล่อง หกศูนย์หกเก้า คู่วิ่งเด่นสามล่องหก ลาวสันติภาพ เจ็ดเก้าเจ็ดสี่เจ็ดหนึ่ง วิ่งเจ็ดสี่กลมเจ็ดสี่ ล่องเจ็ดเก้าล่องเจ็ด ล่องเจ็ดเก้าล่องเจ็ดสี่ วิ่งเจ็ดหนึ่งกลมเจ็ดหนึ่งนะพี่น้อง ล่องเจ็ดเก้าล่องเจ็ดสี่ลืมข้าวพี่น้องเบิ่งอยู่แห่งเบาผิด เลขวิ่งเด่นเจ็ดล่องหนึ่ง ประชาชนลาว แปดสามเก้าห้า ห้าสองวิ่ง แปดสามห้าเก้า ห้าสองหลงอีกแล้วพี่น้องเห็นอยู่กับว่าหลง วิ่งหาเก้ากลมหาเก้า ล่องแปดสามล่องหาสอง คู่วิ่งเด่นหาล่องเก้า ลาวเอกตา แปดเก้าแปดห้า สองแปด วิ่งแปดหากลมแปดหาล่อง แปดเก้าล่องสองแปด คู่วิ่งเด่นแปดล่องหา พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วกะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปู่เป็นกำลังใจให้ปู่ในเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วกะสุขมันสุขมันกันทุกผู้ทุกคน ลำลำเรื่อยๆกันแง่งปังๆกันได้พี่น้องเด้อเงินไหลน่องท่องไหลมาเงินน่องท่องไหล ยายเก็บยาจน ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองพี่น้องทุกผู้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุข พอกันไม่สุดต่อไปพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี